เมื่อมี Account ไอ โอ พาดพิงถึงการทำงานของสสพี่แบงค์ศุภณัฐ มีนชัยนันท์พี่แบงค์ก็เลยมาอธิบายให้เป็นฉากๆตอนๆไปดูกันค่ะ พี่แบงค์ก็ได้ตอบกลับและอธิบายให้ฟังอย่างละเอียดค่ะว่า ก่อนจะว่าร้ายใครก็เช็คนิดนึงก็ได้ครับ เคสที่หารือไม่ใช่พื้นที่เขตเก้าที่ผมดูแลนะครับ และมันก็คนละแขวงกันด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเขตพื้นที่รับผิดชอบของพี่แบงค์ศุภณัฐเนี่ยมีอะไรบ้างไปชมกันค่ะ เขตพื้นที่สสศุภณัฐ มีนชัยนันท์ผู้แทนราษฎรเขตเก้ากทมจากพรรคก้าวไกล พื้นที่รับผิดชอบมีดังนี้ค่ะ เขตจตุจักรเฉพาะแขวงจันทร์เกษม แขวงเสนานิคม เขตบางเขน เฉพาะแขวงอนุสาวรีย์ และเขตหลักสี่เฉพาะแขวงตลาดบางเขนค่ะ พี่แบงค์ได้กล่าวเพิ่มเติมอีกนะคะว่า จริงๆแล้วเนี่ยถ้าอยากจะให้สสก้าวไกลหรือตัวผมเข้าไปจัดการตรงไหนไลน์แจ้งพวกเราได้โดยตรงครับปุ้ยมีข้อมูลมาแนะนำค่ะว่าถ้าอยู่ในพื้นที่เขตเก้าเนี่ยจะต้องแจ้งสสแบงค์ต้องทำยังไงไปดูกันค่ะ อย่างภาพที่เห็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ไลน์ แอดค่ะ ทุกคนสามารถที่จะ ไลน์ แอดไปที่ แอท ไซน์ เอ็ม เอฟ พี วัน นะคะ แล้วก็แจ้งเรื่องร้องเรียนที่ประสบปัญหากับทางแอดมินของสสศุภณัฐ มีนชัยนันท์ได้เลยค่ะ ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆ เดี๋ยวก็พอแจ้งเรื่องไปก็จะมีแอดมินคอยรับเรื่อง แล้วก็จะพูดคุยนะคะ ถึงปัญหาว่าจะต้องแก้ไขอย่างไรบ้างนะคะ พี่แบงค์ยังได้กล่าวเพิ่มอีกค่ะว่า ส่วนงานพื้นที่เขตเก้าผมจะมีผู้ช่วยลงเรื่อยๆครับ ซึ่งเป็นโควต้าเงินเดือนที่สภาจ่ายให้ผู้ช่วยสสทุกคน แม้จะให้เงินเดือนแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อคนสำหรับปตรีแล้วก็ปโท แต่หลายคนก็เสียสละมาทำงานเพราะอยากช่วยครับ และส่วนตัวผมไม่ชอบการทำการเมืองแบบเก่า ที่จะเอาชื่อคนอื่นมาสวมรับเงินเดือนแทนผู้ช่วย แล้วไปซื้อถุงยังชีพแจกตามชุมชน เลี้ยงไข้คนไปเรื่อยๆ vision ของผมก็คือผมต้องการ empowering people ลดการพึ่งพิงนักการเมืองสไตล์ลดแลกแจกแถม เน้นการแก้ไขโครงสร้างระยะยาว สร้างสวัสดิการพื้นฐาน แก้ความเหลื่อมล้ำทำให้ประชาชนอยู่ได้ด้วยตนเอง ปัจจุบันนี้การสื่อสารบนโลกออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นการกล่าวถึงการพาดพิงหรือว่าการว่าร้ายเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายมากเลยค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญที่เราควรจะตระหนักก็คือการนำข้อมูลที่เป็นความจริงมาเผยแพร่ ไม่ควรที่จะนำข้อมูลที่ไม่จริงนะคะ หรือข้อมูลเท็จมาว่าร้ายคนอื่นให้เกิดความเสียหายสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากพี่แบงค์ศุภณัฐ มีนชัยนันท์ด้วยค่ะ